ความเป็นอีโก้ของเขา เขาจะมาง้อคุณไหม คนคนนี้เป็นคนมีอีโก้ เขาจะมาง้อคุณไหม คนคนนี้ คนที่มีประเด็นต่อกันกับคุณ เป็นดวงโดยรวมนะ เป็นดวงแรนดอมนะ เขาจะมาง้อคุณไหม คนที่เต็มไปด้วยอีโก้สูงมากๆ คนคนนี้ เป็นดวงโดยรวม เป็นดวงแรนดอม เป็นคลิปแรนดอมนะ คุณสองคนมีประเด็นต่อกัน คนมีอีโก้อย่างเขาจะมาง้อคุณไหม เรามาดูพลังงานกันนะ คนอีโก้อย่างเขาจะมาง้อคุณไหม 5 ใบนะ เขาจะมาง้อคุณไหม คุณสองคนมีประเด็นต่อกัน ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนใต้สำรับ King of Cup The Moon คิดมาก คิดเยอะ คิดต่างๆนานานะ คนคนนี้ The Moon เขาเป็นคนทางไกล คนนี้เป็นคนทางไกล The Chariot คนนี้จะมีการเดินทางนะ The Chariot เป็นคนทางไกลนะ The World เป็นคนทางไกลจริงๆ คนนี้เป็นคนทางไกล The World ต่างถิ่นต่างแดนต่างบ้านต่างเมืองต่างภาษา เขาเป็นคนทางไกล เขาจะกลับมานะ คนเป็นอีโก้อย่างเขา คนที่มีอีโก้อย่างเขา เขาจะกลับมาง้อคุณนะ คนคนนี้ 6 ถ้วยกรกฎพิจิกมีน มีการเดินทางกลับมานะ ความเป็นอีโก้ของเขา จะลดลงหรือไม่ ที่ผ่านมาเขาเดินออกจากคุณไปนะ คนคนนี้ คนที่มีอีโก้คนนี้ได้เดินออกจากคุณไปนะ เขาหันหลังให้คุณไปโดยที่ไม่มีเยื่อใย คนคนนี้ 8 ถ้วยกรกฎพิจิกมีน เขาเดินออกจากคุณไปจริงๆ คนคนนี้ เขารู้สึกดีนะ เวลานี้คนคนนี้ของคุณ คนที่มีอีโก้อย่างเขาจะเดินทางกลับมาแน่นอน เขาจะมาขอโทษคุณนะ คนนี้เป็นคนทางไกลนะ The World The Chariot นี่เป็นคนทางไกล เขาจะเดินทางมาขอโทษคุณนะ คนมีอีโก้คนนี้จะกลับมาขอโทษคุณอย่างแน่นอนนะ คนคนนี้ เขาอยากมาขอโทษคุณนะ